เดี๋ยวครูมุกจะไปเริ่มเลยนะคะ เด็กๆเริ่มเข้ามากันหลายคนแล้ว เดี๋ยวต้องมาสร้างข้อตกลงกันก่อน เวลาที่ครูมุกสอนอยู่เด็กๆพูดแทรกได้ไหมคะ
ไม่ได้ไม่
ไม่ได้ครับ
เพราะว่าเพื่อนๆกำลังตั้งใจฟังอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วเวลาที่ครูมุกพาอ่านเด็กๆต้องอ่านไหมคะ
อ่านครับ
ต้องอ่านออกเสียงด้วยโอเค เดี๋ยววันนี้นะคะครูมุกจะพาเด็กๆไปฝึกอ่านออกเสียงนะคะ ก่อนที่เราจะไปอ่านออกเสียง เดี๋ยววันนี้ครูมุกจะพาเด็กๆไปทบทวนกอไก่ถึงฮอนกฮูกก่อนนะคะ ถ้าพร้อมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เด็กๆมุกสักครู่หนึ่งนะคะ โอเค เด็กๆเห็นภาพครูมุกไหมคะ
เห็นค่ะ
เห็นครับ
เห็นนะคะโอเค วันนี้เราจะไปอ่านออกเสียงนะคะ แล้วก็ทบทวนการอ่านกอไก่ถึงฮอนกฮูกนั่นเอง เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ตัวแรกเลย เวลาที่ครูมุกอ่านเด็กๆก็ต้องอ่านตามด้วยนะคะ กอไก่กอ
กอไก่กอ
ขอไข่ขอ
ขอไข่ขอ
ขอขวดขอ
ขอขวดขอ
ขอ
คอควายคอ
คอควายคอ
คอคนคอ
คอ
คอ
คนคอ
คอละคังคอ
ละคังคอ
งองูงอ
งองูงอ
ตอจานจอ
จอจานจอ
ฉอชิงฉอ
ฉอชิงฉอ
ชอช้างชอ
ชอช้างชอ
ตอโซ่ซอ
ซอโซ่ซอ
ชอเชอชอ
ชอเชอชอ
ยอหญิงยอ
ยอหญิงยอ
ดอชฎาดอ
ดอชดาดอ
ตอปะตักตอ
ตอประตักตอ
ตอปะตักมีหยักไหมคะ
นี่ค่ะ
มีครับ
ตอปะตักมีหยักเก่งมาก ต่อไปถอฐานถอ
ถอฐานถอ
ทอมนโททอ
ทอมนโททอ
ทอผู้เท่าทอ
โก้ก็สวยแล้วคนก็มา
ทอผู้เท่าทอ
นอเนนอ
นอเนนอ
ตัวต่อไปอะไรลูก
ดอเด็กดอ
เก่งมากอีกหนึ่งรอบฟังครูก่อนดอเด็กดอ
ดอเด็กดอ
เก่งมากเลยตัวต่อไป
พูดเลยดอเด็ก
ตอเต่าตอ
ตอเต่าตอ
ถอถุงถอ
ถอถุงถอ
ทอทหารทอ
ทอทหารทอ
ทอธงทอ
ทอธงทอ
นอหนูนอ
นอหนูนอ
บอใบไม้บอ
บอใบไม้บอ
ปอปาปอ
ปอปาปอ
ผอพึ่งผอ
ผอพึ่งขอ
เด็กๆต้องรอครูมุกก่อนนะคะ จะได้อ่านไปพร้อมๆกับเพื่อนๆนะลูก รอครูมุกอ่านให้ฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ ตัวต่อไปฝอฝาฝอ
ฝอฝาฝอ
พอพานพอ
พอพานพอ
พอฟันฟอ
ฟอฟันฟอ
พอสำเภาพอ
พอฟันฟอพอสำเภาพอ
มอม้ามอ
มอม้ามอ
ยอยักษ์ยอ
ยอยักษ์ยอ
รอเรือรอ
รอเรือรอ
ลอลิงลอ
ลอลิงลอ
วอแหวนวอ
วอแหวนวอ
สอสาราสอ
สอสาราสอ
สอฤาษีสอ
สอฤาษีสอ
สอเสือสอ
สอสอ หอเสือสอง
หอหีบหอ
หอหีบ
ลอจุลาลอ
ลอจุฬาลอ
ออ่างอ
อ่าง
อนกฮูกฮอ
อนกฮูก
โอเคเราก็ได้ทบทวนกอไก่ถึงฮอนกฮูกกันไปแล้วต่อไปเด็กๆสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ ดูในรูปภาพเลยนะคะหนังสือฝึกคัดเขียนลีลามือภาษาไทยนะคะ ใครหยิบได้แล้วแล้วเปิดไปหน้าที่ เลยนะคะลูก หนังสือคัดเขียนลีลามือนะคะภาษาไทยนะคะเล่มนี้จะมีสองด้านนะลูกนะดูดีๆนะคะจะมีด้านภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะวันนี้เราจะมาเรียนภาษาไทยกันนะคะเด็กๆ หยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยใครเจอแล้วเปิดไปหน้าที่11นะคะ หน้าที่11จะมีหน้าตาแบบนี้เดี๋ยวคุณมุกเปิดรูปให้ดูนะคะ นี่หน้าที่11นะคะจะมีหน้าตาแบบนี้เด็กๆจะรู้ได้ไงว่าหน้าที่11อยู่ตรงไหนให้ดูตัวเลขด้านล่างนะลูกนะเขาจะมีตัวเลขบอกนะคะ11จะมี1กับ1นะคะเลข1อยู่ด้านหน้าแล้วก็เลข1อยู่ด้านหลังนะคะ น้องไข่มุกกับด้านอีกฝั่งหนึ่งนะลูกอันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะคะกับด้านอีกฝั่งเก่งมากถูกต้องดูดีนะลูกนะมันจะมีภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะคะเล่มนี้เราจะเรียนภาษาไทยนะลูกนะ ใครเจอแล้วเปิดไปหน้าที่11นะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ ดูให้ถูกเล่มนะลูกนะ เปิดไปหน้าที่11นะคะ โอเคเจอยังเอ่ย
เจอแล้วครับ
เจอแล้วตอนนี้เราทำข้อตกลงกันไปแล้วนะคะว่าถ้าคุณครูพาอ่านเด็กๆต้องอ่านไหมคะ
อ่านครับ
ตอนนี้ยังไม่มีคนไหนจับดินสอนะคะตอนนี้มือเด็กๆต้องเป็นนิ้ววิเศษอยู่ที่จะชี้หนังสือตามครูมุกนะคะยังไม่ใช้ดินสอนะลูกนะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มอ่านกันก่อนนะคะ เด็กๆสามารถชี้ตามในหนังสือก็ได้หรือว่าจะดูหน้าจอโทรศัพท์หรือว่าคอมพิวเตอร์ของตัวเองก็ได้นะคะ สระตัวแรกที่เราจะมาทำความรู้จักกันเลยในภาพนะคะเขาเรียกว่าสระโอพูดสิคะ
ละ สระโอ สระโอ
สระโอนะคะสระโอออกเสียงโอนะลูกนะเดี๋ยวเราจะไปฝึกอ่านผสมคำกันเลยนะคะ คำแรกพยัญชนะคือตัวอะไรคะที่คุณครูชี้
ต่อเต่าครับ
ตอเต่าฟังครูมุกนะคะตอโอโต
ตอ โอ
ตอโอโต
ตอ โอโต
คำต่อไปแล้วนะพยัญชนะที่คุณครูชี้คือตัวอะไรเอ่ย
ปอปลาปอปลา
ปอปลา ฟังครูมุกอ่านนะคะปอโอโป
ปอ โอ
โอโป
ปอ โอโป
โอเคคำต่อไปพยัญชนะอะไรเอ่ย
จอจานจอจาน
จอจานจอโอโจ
ตอโอโจ
จอโอโจ
จอ โอโจ
ออกเสียงตามด้วยนะคะเด็กๆพยัญชนะตัวต่อไปคือตัวอะไรคะลูก
ขอไข่ขอ
ขอไข่ขอใช่ไหมคะขอโอโค
ขอ โอ
ขอโอโค
ขอ โอ
ครูเปลี่ยนคำแล้วนะ ต่อไปพยัญชนะตัวอะไรเอ่ย
ชอชิงชอ
ชอชิงใช่ไหมคะชอโอโช
ชอ โอโช
อโอโช
ชอโอโช
พยัญชนะตัวต่อไปคืออะไรคะ
ขอพึ่ง
ผอพึ่งนะคะผอโอโพ
ผอ โอโพ
ผอโอโค
ผอ โอโพ
คำต่อไปพยัญชนะตัวอะไรเอ่ย
สอเสือครับ
สอโอโซ
สอ โอโซ
สอโอโซ
สอ โอโซ
โอเคต่อไปสระอะไรคะเด็กๆรู้จักไหมเอ่ย
โอ สระ
อะไรคะ
สระโอครับ
ถูกต้องสระโอออกเสียงโอนะคะเดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านกันนะคะคำแรกคอโอโค
คอ โอโค
ครูมุกไม่ได้ยินเสียงเด็กคนอื่นเลยคนอื่นก็ต้องอ่านตามด้วยนะคะลูกเดี๋ยวอ่านไม่ได้นะ คอโอโค
คอ โอโค
ชอโอโช
ชอ โอโช
ชอโอโช
ชอ โอโช
ทอโอโท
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 คำต่อไปนะคะพอพานสระโอนะคะพอโอโพ
พอ โอโพ
พอโอโพ
พอ โอ
คำต่อไปนะคะนอหนูสระโอนะคะเด็กๆนอโอโน
นอโอโน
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 คำต่อไป ยอยักษ์สระโอนะคะยอโอโย
ยอโอโย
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 คำต่อไปแล้วนะคะลอลิงสระโอนะคะลอโอโล
ลอโอโล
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 โอเคคำต่อไป ไม่ใช่คำสิสระต่อไปนะคะเขาเรียกว่าสระออกนะคะเด็กๆสระออกเสียงออกนะคะเดี๋ยวเราจะไปฝึกอ่านผสมคำกันเลยนะคะคำแรกนะคะอ่านตามครูมุกก่อนนะลูกนะกอออกเกาะ
กอ
กอออกเกาะ
กอ
คำต่อไปนะคะจออเจาะ
จอ
จออเจาะ
จอ
อ่านตามก่อนนะลูกนะอย่าเพิ่งเขียนนะคะ คำต่อไปนะคะบออบอก
บ
ออบอก
บ
คำต่อไป พออเพาะ
พอ
พออเพาะ
พอ
พออเคาะ
คอ
คออเคาะ
คอ
ลออเลาะ
ลอ
ลออเลาะ
ลอ ละ
คำต่อไปนะคะ งออเงาะ
งอ
งออเงาะ
งอ
สระตัวสุดท้ายแล้วเด็กๆเงยหน้ามองก่อนนะคะไม่งั้นจะอ่านไม่ได้นะคะ สระตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าสระอนะคะสระอออกเสียงอนะคะสระอจะคล้ายๆแต่ว่าอยู่ด้านหลังนะคะ สระอออกเสียงอนะคะเด็กๆเดี๋ยวเราไปฝึกอ่านกันก่อนนะคะคำแรกนะคะงองูสระออ่านว่างอองอ
งอ
งอองอ คำต่อไปนะคะยอยักษ์สระอนะคะยออยอ
ยอ
ยออยอ
ยอ ยอ
ต่อไปแล้วนะคะรอเรือสระอนะคะรออลอ
ลอ
ลออลอ
ลอ ลอ
ต่อไปนะคะขอไข่สระอนะคะขออขอ
ขอ
ขอ อขอ
ขอ ขอ
คำต่อไปนะคะฝอฝาสระอนะคะฝออฝอ
ฝอ
ฝออฝอ
ฝอ ฝอ
โอเคคำต่อไปนะคะผอพึ่งสระอนะคะขออผอ
ขอ ผอ
ขอ อผอ
ขอ ผอ
โอเค โอเคค่ะคำต่อไปนะคะหอหีบสระอนะคะหออหอ
หอ
หอ อหอ
หอ
คำต่อไป โอเค เราอ่านกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันค่ะเด็กๆโอเค เด็กๆทุกคนคงเปิดหนังสือแล้วนะคะ หน้าที่ 11 นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 11 ให้เด็กๆเขียนตามรอยปะได้เลยนะคะ โอเค ต่อไปน้องแก้มน้องแก้ม หลังนะคะ เดี๋ยวครูมุกจะบอกให้หยิบหนังสือนะคะ น้องแก้มหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปหน้าที่ 11 นะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ถูกต้องแล้วลูก แล้วเปิดไปหน้าที่ 11 นะคะ แล้วเขียนตามรอยปะได้เลย เราฝึกอ่านออกเสียงกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นหน้าที่ของเด็กๆแล้ว เด็กๆฝึกเขียนตามรอยปะนะคะ เขียนแค่หน้าเดียวนะคะ หน้าที่ 11 เท่านั้นนะคะ เวลาเขียนตามรอยปะ เขียนออกนอกเส้นได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ ไม่เขียนออกนอกเส้นนะคะ เป็นพี่อนุบาล 3 แล้วนะคะ หน้านี้นะคะครูมุกจะต้องฝากเด็กๆเป็นการบ้านนะคะใครยังหาหนังสือไม่เจอหยิบขึ้นมาเขียนตามรอยปะได้เลยนะคะ เขียนตามรอยปะไม่เขียนออกนอกเส้นนะคะ น้องอานนท์น้องตังทอนหาหนังสือเจอหรือยังคะลูก ถ้าเจอแล้วเขียนตามรอยปะได้เลยนะคะ น้องอานนท์เจอ
เจอแล้วครับ
เจอแล้วเขียนตามรอยปะเลยนะคะลูก โอเคครูมุกดูอยู่นะคะ ไม่เขียนออกนอกเส้นนะลูกนะ เป็นพี่อนุบาล 3แล้ว ค่อยๆเขียนใจเย็นๆนะคะ ไม่ต้องรีบค่ะ
ยังมีอีกท่านอื่นที่เราส่งไปนี่คือไม่
เดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อน วันนี้เราทำอะไรกันไปบ้างคะ
เป็นค่ะ
เราอ่านอะไรกันไปบ้างเอ่ย
ภาษาไทย
อ่านภาษาไทย อ่านกอไก่ถึงอะไรคะ
ฮอนกฮูกครับ
ฮอนกฮูกแล้วเราก็มาอ่านสระอะไรเอ่ยจำได้ไหมคะ
สระโอสระโอ
เก่งมากสระโอออกเสียงโอนะคะ ต่อไปสระอะไรคะลูก
สระอสระอครับ
ดูครูมุกชี้ก่อน อันนี้สระอะไรเอ่ย
สระโอ
เก่งมากค่ะอันนี้คือสระโอนะคะ ต่อไปสระที่คุณครูชี้
สระอ
สระอออกเสียงออนะคะ สุดท้ายสระอะไรเอ่ย
สระอครับ
สระอเก่งมากๆเลย ตอนนี้เด็กๆคัดตามรอยปะได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวครูมุกจะดูนะคะ วันนี้เด็กๆเข้าเรียนกันหลายคนเลย คัดตามรอยปะได้เลยนะคะใครคัดแล้วโอเคน้องไข่มุกเสร็จแล้วเก่งมากค่ะเดี๋ยวรอเพื่อนๆนะลูกนะ
แล้วก็
เดี๋ยวใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคะ ระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันก่อนดีกว่าเด็กๆยิ้มหน่อยนะคะ เดี๋ยวครูมุกขอเก็บภาพหน่อยนะคะ โอเค
พี่
ยิ้มนะคะ
พี่ไม่ต่อกันทีเดียว3 ปีต่อปีต่อปี
เดี๋ยวสักครู่นะคะแป๊บนึงนะลูกนะ อีกหนึ่งรอบนะคะหนึ่งสอง โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เก่งมาก น่ารักมากๆเลยเด็กๆเขียนตามรอยปะได้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญเด็กๆต้องดูคลิปใครด้วยคะ
ครูมุกครูตองครูเขียวครับ
แล้วกับคุณตา
ถูกต้องค่ะ ต้องดูคลิปครูมุกครูตองครูเขียวดูทั้ง3คลิปเลย แล้วก็ต้องทำการบ้านด้วยใช่ไหมคะ
ฟังสอบคลิปเลยนะแม่
ทำการบ้านเสร็จแล้วก็ต้องถ่ายรูปการบ้านส่งมาในไลน์คุณครูประจำชั้นด้วยนะคะ เด็กๆ เขียนเลยนะคะ ไม่เขียนออกนอกเส้นนะคะ เป็นพี่อนุบาล3แล้วนะคะ
ไม่อาบน้ำอีกแล้ว
การบ้านที่เรียนกับครูมุกมีแค่1หน้าเท่านั้นเอง ถ้าเด็กๆตั้งใจเขียนเด็กๆก็จะได้พักผ่อนเร็วนะคะ
คนใกล้เสร็จแล้วครับ
โอเคครับ เก่งมากครับ น้องไข่มุกเสร็จแล้วเก่งมาก เด็กๆต้องเขียนให้เสร็จนะคะ ถ้าเราหมดเวลาแล้วก็ต้องเขียนให้เสร็จก่อน แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นนะคะครูมุกจะส่งลิงก์การเรียนให้นะคะ แล้วเด็กๆก็อย่าลืมดูคลิปทั้ง3คลิปด้วยนะคะ
ครูครับ ตอนเย็นหนูจะไหวไหมอ่ะหนูต้องเรียนตอนเช้าวันนี้หนูต้องเรียนให้หมดคลิปอ่ะ
อ๋อไหวสิลูกทำไมจะไม่ไหวล่ะครับ เราเป็นพี่อนุบาล3แล้วใช่ไหมเราเก่งแล้วนะเป็นพี่อนุบาล3แล้วนะโตแล้วใช่เปล่า ก็ต้องไหวใช่ไหมครับ เก่งมาก โอเควันนี้คุณต้องไปแล้วนะคะ เด็กๆสวัสดีค่ะครูมุกหรือยังเอ่ย
สวัสดี
สวัส
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดี
อย่าลืมทำการบ้านให้เสร็จนะคะ
สวัสดีค่ะคุณครู
แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายนะคะ พรุ่งนี้เจอกันค่ะ
บ๊ายบาย